เด็กกับวัยรุ่นคือไม่ชอบให้ใครตีกรอบค่ะ นั่งวาดรูปค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ฟังเพลงด้วยค่ะ ทีแรกไม่สนใจนะคะ พอเริ่มดูเกี่ยวกับสเต็มเซลล์ว่ามันทำงานยังไง ใช้ยังไง เวลาเจ็บป่วยอะไรพวกนี้ ร่างกายเสื่อมโทรม ส่วนนี้ส่วนนั้นอะไรอย่างนี้ ก็สามารถฉีดเข้าไปและให้เซลล์ฟื้นฟูส่วนนั้นได้ค่ะ มันเป็นการเก็บสเต็มเซลล์ค่ะ สเต็มเซลล์จากไขมัน เพราะในไขมันเราอะค่ะ มีสเต็มเซลล์อยู่ แล้วเราก็จะคัดกรองไขมันออก และเอาสเต็มเซลล์นั้นนะคะ ไปเพาะเลี้ยงอีกทีนึง เมื่อเราจำเป็นต้องใช้ก็ฉีดกลับเข้ามาในร่างกายค่ะ เดินออกจากห้องมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ เหมือนไปนอนแช่อยู่ในทะเลสาบแป๊บหนึ่ง <laughs> เพื่อนๆวัยรุ่นใครอยากมาเก็บก็ได้ให้นะ คนที่เด็กกว่านี้ก็เก็บได้เหมือนกัน เพราะเซลล์ของพวกเราช่วงนี้กำลังดี กำลังใช้งานทานได้และฟื้นฟูเร็ว
คือเด็กก็คือเด็กวัยรุ่นก็คือวัยรุ่น เซลล์ก็จะมีที่เซลล์แข็งแรงแข็งแรงแล้วเยอะๆกว่า แต่ถ้าไปอายุเยอะๆก็ยังพอยังยังทำได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ที่เราทำได้ก่อน เราก็ได้เปรียบเราสามารถเอาของมาใช้ได้ เซลล์สเต็มเซลล์ที่ได้เนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับมนุษย์เราเลย งั้นถ้าเราทำของเราได้ก่อนเราก็สามารถเอาไปใช้ได้ก่อน
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะยืนยาวไปแค่ไหน ดังนั้นเราก็ไม่สามารถอยู่ดูแลเขาได้ในระยะเวลาที่ยาวนาน และประกอบกับทาง MEDEZE เองก็มีโปรแกรมการจัดเก็บสเต็มเซลล์ ไว้ถึง หกสิบ ปี ซึ่งเราคิดว่าถึงวันหนึ่งที่เราไม่อยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะดูแลสุขภาพเขาได้ จริงๆเราให้อะไรลูกได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาของขวัญ แต่เราเชื่อว่าชิ้นนี้จะเป็นของขวัญชิ้นที่พิเศษมากๆ ที่จะอยู่กับเขาในวันที่เราไม่อยู่ แล้วก็ดูแลเขาได้อย่างที่เราจะสบายใจที่สุด